ครับเรามีตัวแทนของคณะกรรมาธิการสภานะครับที่รอเราอยู่ครับ ครับท่านผู้ชมครับเมื่อสักครู่เราได้พูดคุยกับเกษตรกรชาวสวนปาล์มทุ่งรังสิตนะครับรวมทั้งท่านนายกนะครับอบต.บึงชำอ้อครับตอนนี้นะครับปัญหาต่างๆนะครับที่ชาวบ้านได้เรียกร้องนำเสนอไปยังวุฒิสภานะครับตอนนี้เราจะมานั่งคุยกับคณะกรรมาธิการส่งเสริมตรวจสอบพลังงานความเป็นธรรมของประชาชนวุฒิสภาครับตอนนี้ผมอยู่กับท่านว่าที่ร้อยตรีทวีศักดิ์อิงกลางนะครับสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับคุณพิชาครับสวัสดีครับ
ครับตอนนี้ผมต้องบอกว่าเมื่อสักครู่รับฟังปัญหาของ พี่น้องเกษตรกรชาวสวนปาล์มทุ่งรังสิตนะครับรวมทั้งได้พูดคุยกับท่านนายกละ
ครับ ครับผม
ถึงปัญหาคราวนี้เกษตรกรบอกว่ามีการ ทำหนังสือถึงคณะกรรมาธิการ
ครับผม
นะครับ ว่า ความเดือดร้อนของชาวบ้านตรงนี้นะฮะ มันเป็นยังไงที่มาที่ไป
ครับจากปัญหาเรื่องวิกฤตของ สวนปาล์มนะครับของทุ่งรังสิตแล้วก็โดยรวมของทั้งประเทศไทยก็ว่าได้โดยที่ทางท่านดร.ไพบูลย์ ซำศิริพงศ์ครับที่ได้รับร้องเรียนจากพี่น้องชาวทุ่งสวนปาล์มของทุ่งรังสิตนะครับว่าปัญหาที่เกิดขึ้นปัจจุบันเนี่ยเกิดปัญหาว่าราคา ปาล์มที่รับซื้อเนี่ย
ครับ
ราคาค่อนข้างจะตกต่ำนะครับอย่างต่อเนื่องนะครับทำให้ส่งผลกระทบต่อต้นทุน ในการปลูกในการที่จะขายนะครับ
ครับแล้วคราวนี้ ที่มาที่ไปเลยปัญหาที่ ราคาน้ำมัน ราคาปาล์มลดลง
ครับ
ในฐานะในเรื่องของการตรวจสอบเนี่ย ท่านคิดว่ายังไง
คือในเรื่องของคณะกรรมการทางท่านประธานก็ดำเนินการ ศึกษาข้อมูลนะครับให้เกิดความ มั่นคงของราคาปาล์มให้เป็นอย่างบูรณาการก็จะศึกษาในเรื่องของ ตัวแทนนะครับศึกษาข้อมูลจาก ชาวสวนปาล์มศึกษาข้อมูลนะครับจากโรงงานผลิตศึกษาจากในเรื่องของการตลาดรวมทั้งก็ได้ขอข้อมูลผู้เกี่ยวข้องอย่างของกระทรวงพลังงานนะครับในเรื่องของกระทรวงพาณิชย์และทางภาคกระทรวงเกษตรนะครับนำข้อมูลมาศึกษาหารือเพื่อจะเป็นการแก้ปัญหาอย่างบูรณาการนะครับ
ก็ตรงนี้ก็หมายถึงว่ารับ ข้อมูลร้องเรียนจากชาวเกษตรกรสวนปาล์ม
ครับใช่ครับ
เสร็จปุ๊บแล้วก็คือเราก็มีขั้นตอนของเรา
ใช่ครับ
คราวนี้ปัญหาครับ ผมอยากรู้ว่าที่มาที่ไปของปัญหาที่ราคาน้ำมัน
ราคาปาล์มนะครับ
ราคาปาล์มที่มันตกต่ำซึ่งก่อนหน้านี้เกษตรกรเขาบอกว่า ราคาดี
ครับใช่ครับ
โดยเฉพาะทุ่งรังสิตตรงนี้เกิดจากอะไร
ใช่ใช่
จะตรงกันกับเกษตรกรที่ผมพูดคุยมาเมื่อสักครู่หรือเปล่า
คือจากการประมวล เรื่องของจากการศึกษานะครับจะทำให้ทางคณะกรรมการได้สรุป ข้อชัดเจนอยู่5ข้อนะครับที่จะส่วนนี้ในข้อสรุปจะนำเสนอทางนายกรัฐมนตรีเพื่อนำแก้ไข ต่อไปครับนี่คืออย่างเรื่องของประเด็นที่1นี่คือเรื่องของจะให้รัฐบาลเนี่ย ประกันราคาปาล์มที่ตกต่ำให้อยู่ราคา5บาทเพื่อที่จะให้ทาง เกษตรกรเนี่ยอยู่ได้นะครับส่วนเรื่องประเด็น2คือจะให้ทางรัฐบาลเนี่ยช่วยออกพระราชบัญญัติปาล์มให้ไวที่สุดนะครับนี่คือจะเป็นผลสะท้อนให้กับประโยชน์ของชาวสวนปาล์มนะครับประเด็นที่3คือจะให้จัดตั้งกองทุน น้ำมันปาล์มและสต็อกปาล์มน้ำมันนะครับให้มีไม่น้อยกว่า 500,000 ตันนะครับแล้วก็ประการที่4คือจะให้มีการนำน้ำมันดิบเนี่ย ไปเป็นพลังงานทดแทน นะครับที่จะทำให้ราคาของ น้ำมันที่ใช้ในการ ขนส่งนะครับก็ลดลงด้วยนะครับและสิ่งประการข้อที่5ก็คือจะให้มีการตรวจสอบน้ำมันปาล์มทั่วประเทศนั่นคือเราจะเห็นว่าปัจจัยและหลัก
ครับ
จะเกี่ยวข้องกับ ขบวนการ นะครับในเรื่องของการผลิตปาล์ม
ครับ แล้วในส่วนของที่บอกว่า กรมพลังงาน
ครับ
นะครับนี่ที่มีการส่งเสริมแต่ตอนนี้
ครับผม
ไม่มีละ
ครับ
ยังมีอยู่ไหมฮะยังส่งเสริมอยู่ไหม
ตอนนี้เท่าที่ศึกษานั่นคือก็ลดน้อยลง
ลดน้อยลง
ครับนั่นก็คือเป็นก็ข้อสังเกตหนึ่งนะครับว่าทำไมถึงลดลงทั้งที่
ครับ
รัฐบาลเองก็ประกาศที่จะเป็นพื้น ในการที่จะให้ เกษตรกรปลูกปาล์ม ที่ตามที่ตั้งไว้คือ 500,000 5 ล้านไร่โทษทีครับ5 ล้านไร่นะครับแต่กลับกลายรัฐบาลไม่ได้เหลียวแลที่จะส่งเสริมอย่างต่อเนื่องนะครับ
ก็เมื่อสักครู่คุยกับเกษตรกรบอกว่า ทั้งประเทศไทยเนี่ย
5 ล้านไร่ 5 ล้านไร่
500 ไร่ 5 ล้านไร่
ครับผม
ถูกไหมฮะ5 ล้านไร่แต่ว่า กลับไปปลูกที่เมืองนอก 2,000 ไร่
ครับ
2 ล้านไร่
2 ล้านไร่
2 ล้านไร่ตอนนี้มีละ
ครับ ครับ
ก็คราวนี้แล้วอย่างเราไปตรวจสอบนะฮะเรา ได้พูดคุยกับชาวเกษตรกรรับฟังปัญหาอะไรบ้างในตรงนี้
คือปัจจัยเนี่ยเราก็ได้ข้อมูลมาหลายด้านนะครับเราก็ศึกษาในส่วนของภาคเกษตรในภาคของรัฐนะครับแล้วก็ศึกษาปัจจัยภายนอก เข้ามาประกอบควบคู่ด้วยครับตอนนี้ก็คือได้ข้อมูลลึกหลายๆด้านนะครับ
ลึกนี่หมายถึงว่า
คือก็อยู่ระหว่างตรวจสอบในตรงนี้ยังเปิดเผยไม่ได้นะครับ
อ๋อก็คือ คณะกรรมาธิการลงพื้นที่ตรวจสอบอยู่แล้ว
ใช่ครับอย่างต่อเนื่องครับ
นะ อันนี้ต้องบอกตรงๆว่าไม่ใช่ในพื้นที่ ทุ่งรังสิตอย่างเดียว
ครับ
ทั้งประเทศไหมฮะ
ใช่ตอนทั้งประเทศเลยครับ
ทั้งประเทศแล้วตอนนี้ที่มีการประท้วงกันอยู่ก็เพราะว่าราคาตกต่ำ
ใช่ใช่ ใช่ครับราคาตกต่ำ
นะครับ
เราจะเห็นว่า ราคาที่ตกต่ำเนี่ยเรากำลังมองว่านะครับ รัฐบาลเนี่ย ไม่เปิดเผยความเป็นจริงหรือไม่มีความจริงใจในการแก้ปัญหาเราจะเห็นภาวะของ ระบบของภาคเกษตรเนี่ย เกิดอะไรขึ้น
ครับ
วันนี้ผมกำลังมองว่า กำลังจะเกิด สงครามเกษตร
ครับ
นั่นคือจะเห็นว่า ราคาของข้าว ราคาของ สวนยางราคาปาล์มนะครับราคาเงาะที่ผ่านมาเนี่ย รัฐบาลไม่มีความจริงใจ รัฐบาลกำลังประกาศสงครามกับภาคเกษตรใช่หรือไม่ นั่นคือสิ่งที่ต้องถามว่าทุกคนกำลังหวั่นวิตก นะครับ
ครับอันนี้ท่านก็หมายถึงว่า เรียกว่า เป็น สงครามเกษตรเลย
วันนี้ผมคิดว่า ผมมองได้ว่าเป็นกำลังประกาศสงครามกับภาคเกษตร
ครับ
นะครับ คือปล่อยให้ระบบเนี่ย รัฐบาลไม่มีความจริงใจที่จะมาแก้ปัญหาเราวันนี้รัฐบาลประกาศกับ สงครามภาคกับภาคเกษตร วันนี้กำลังลุกลามนะครับ
ครับ
ไปผลกระทบกับประชาชนในเรื่องของ สาธารณูปโภคอย่างเช่นก็คือปล่อยให้ ราคาน้ำมันราคาก๊าซขึ้น
ครับ
นะครับกำลังปล่อยให้ไฟฟ้าขึ้นราคานะครับกำลังจะปล่อย ให้ในเรื่องของ ค่าโดยสารค่าทางด่วนขึ้นราคา
ตอนนี้เป็นแล้วนะฮะ
วันนี้เป็นแล้ว เรากำลังมองว่ารัฐบาลกำลังทำอะไรกับประชาชน แล้วนักการเมือง ข้าราชการนายทุน ได้ประโยชน์อะไรกับตรงนี้
ครับ ก็น่าจะมี เขาเรียกอะไร รายรับรายจ่าย
ครับ
ครับแต่คนรักหญ้าหรือเกษตรกรเองเนี่ย ผลกระทบแน่นอน
ตอนนี้รับเต็มๆครับรับเต็มๆเลยของภาคเกษตร
นะฮะตอนนี้ก็อย่างที่ ท่านทวีศักดิ์บอกว่า5ข้อ
ครับ
หลังจากที่ ชาวสวนปาล์มนะฮะได้ ยื่นหนังสือมาถึงคณะกรรมาธิการแล้ว
ครับผม
นะครับตอนนี้เราก็ดำเนินการต่อไป
ใช่ครับใช่
อันนี้รอฟังผลมีกำหนดไหมฮะว่า เพื่อความชัดเจนของชาวเกษตรกรสวนปาล์ม
ก็มีกำหนดที่ชัดเจนเราก็ต้องเรื่องนี้ต้องเร่งรัดแก้ไขแล้วก็นำเสนอสู่ทางรัฐบาลโดยเร่งด่วนนะครับ
คาดว่าน่าจะมีการแก้ไขให้กับพี่น้องเกษตรกรสวนปาล์ม
ผมกำลังมองว่าวันนี้รัฐบาลเองก็มาจากการเลือกตั้ง ตามระบอบประชาธิปไตยผมเชื่อว่ารัฐบาลก็ต้องอยู่เคียงข้างพี่น้องประชาชนทุกภาคส่วนนะครับ
ครับโอเคตอนนี้ก็ขอบคุณท่านทวีศักดิ์อินกลางนะครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับยินดีครับ
ครับท่านผู้ชมครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งประเด็นครับที่รายการสู้กับภัยของเรานะครับลงพื้นที่มาที่อำเภอหนองเสือนะครับก็เป็นข้อมูลทั้งหมดของชาวเกษตรกรสวนปาล์มแล้วก็ มาหาข้อยุติ ท้ายที่สุดแล้วครับก็คือปัญหาในการแก้ไขอยู่ที่รัฐบาลครับวันนี้ผมและทีมงานขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ